สวัสดีครับสำหรับลูกค้าชาว TNP ทุกคนนะครับที่ออกรถ Jeep Wrangler Range Rover Evoque หรือว่ารถทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้ครับผมมีข้อมูลดีๆนะครับ มานำเสนอมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่เราได้ขายรถรุ่น Jeep Wrangler ไปแล้วครับ รถรุ่นนี้เป็นรถเครื่องดีเซลนะครับ รถดีเซลเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นรถที่มี torque นะครับ torque ช่วงต้นเนี่ยจะมาค่อนข้างดีมาก แต่ปัญหาของพวกเทอร์โบเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยมาช้าหรือเรียกว่า turbo lag มันไม่พุ่งเหมือนอย่างเช่น Honda Civic หรือ Honda Jazz ที่บอกว่าคันเร่งนุ่ม วันนี้ผมมีวิธีการปรับปรุงปรับแต่งนะครับทำให้เครื่องของคุณเนี่ยขับง่ายขึ้นสบายขึ้น แรงขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเรียกเรียกว่าการแฟลชกล่อง หรือว่าการจูนกล่องเข้าไปใหม่นะครับไอ้แฟลชเนี่ยเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่ของเราเนี่ยเป็นการเขาเรียกปรับซอฟต์แวร์ ซึ่งซอฟต์แวร์โปรแกรมที่ใช้เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่าโปรแกรมสำเร็จรูป เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีไฟล์อยู่แล้ว เอาไฟล์เนี่ยมาโยนเข้ากล่องของคุณเลย โดยที่ tuner ที่ใช้เนี่ยเขาจะปรับปรับปุ๊บใส่ไฟล์เข้าไป ไฟล์เนี่ยสำเร็จรูปมา ก็ผมบอกว่าก็ดีประมาณหนึ่ง แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันถูกใช้งานมาไม่เหมือนกัน การใช้น้ำมันมาก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบที่หนึ่งเนี่ยผมยังเฉยๆกับแบบที่สองเนี่ยก็มี tuner เขาเรียก tuner อิสระ tuner ประเภทนี้เขาจะเข้าไปที่ โอ บี ดี ทู ของคุณ เปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะปรับค่าแต่งทุกอย่างใหม่ แต่ผมถามว่า tuner พวกนี้เป็นใคร tuner พวกนี้มีศูนย์อะไรมารองรับ มีมอกหรืออะไรไหม ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาคือเครื่องเนี่ยขับแล้วรู้สึกรอบแบบฟาดแบบแป๊บแป๊บเหมือนรถซิ่งเลยทำให้ขับเนี่ยแล้วรู้สึกมันไม่นุ่มนวล การที่สองคือจูนเสร็จแล้วเนี่ยมีควัน ควันดำควันไหลเหยียบแล้วรู้สึกไม่พุ่ง วันนี้ของบริษัทที่เราใช้เนี่ยเราใช้ของเขาเรียกว่าเป็น tuner ที่ได้ TÜV เนี่ยสำหรับรับรองทั่วโลก แล้วก็เป็นการจูนที่ทำให้คุณเนี่ยไม่หลุด warranty อย่างเช่นของ Audi Thailand เนี่ยรถ Audi ถ้ามาจูนกับผมนะครับ คุณก็จะไม่หลุด warranty ซึ่งอันนี้เรามีการ co กับบริษัทชื่อ Maxchip การจูนอันนี้เป็นการจูนที่คนออกแบบเนี่ยออกแบบให้กับกล่อง อี ซี ยู ซึ่ง อี ซี ยู เนี่ยก็จะเป็นการเขียนโปรแกรม อย่างเช่น Porsche จี ที สอง นะครับ ตัว อาร์ เอส ก็ดี Audi เอ็ม ที เอ็ม ก็ดี พวกนี้จะต้องเขาเรียกว่าปรับจูนเขียนก๊าซค่าของอากาศน้ำมันไฟทั้งหมดใหม่ อันที่สองเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ยส่วนผสมของน้ำมันเนี่ยเราเรียกว่า เอทานอล External เนี่ยมีตั้งแต่ เก้าหนึ่งเก้าห้า Octane ร้อย Maxima Oil หนึ่งร้อยสามสิบ พอเมื่อคุณปรับอุณหภูมิอากาศของบ้านเรา คุณปรับค่าน้ำมันของบ้านเราให้มัน match กันแล้ว สิ่งที่คุณต้องปรับเพิ่มอะครับคือปรับไฟ ให้สามสิ่งนี้มันผสมกัน แล้วมันก็จะออกมาได้ค่าที่ดีที่สุด พอได้ค่าที่ดีที่สุดแล้วครับรถเนี่ย response ของเครื่องเนี่ยมันจะมาตั้งแต่รอบต้น รอบกลางและรอบปลาย เหยียบปุ๊บเนี่ยอาการ lag ของเทอร์โบเนี่ยจะหายไปเลยนะครับ จะไม่ว่ารถเทอร์โบก็ดี รถ เอ็น เอ ก็ดี ผมบอกได้เลยว่าใช้ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เอา Jeep Wrangler นะครับไปทำการจูน จากรอบ response ช่วงต้นที่รอรอบเนี่ยกลับกลายเป็น Wrangler เนี่ยรอบมา มาเสร็จแล้วช่วงปลายเนี่ยก็ยังดันอยู่ทำให้ผมบอกได้เลยว่ารถเครื่องดีเซลเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณได้รถคันใหม่อีกคันหนึ่ง ซึ่งการจูนในนี้ผมบอกว่ามันเป็นการจูนที่เหมือนไม่ได้เป็น modify แบบตกแต่ง แต่การจูนที่เราจูนที่เนี่ยวิศวกรเป็นคนดีไซน์เขียน map อันเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่า รถคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไร แต่จริงๆเนี่ยคุณถูกโมตั้งแต่รอบเนี่ย อาร์ พี เอ็ม ตั้งแต่สตาร์ทที่ แปดร้อย รอบเลย จูนไปถึง เก้าพัน รอบเนี่ยเป็นการปรับหาส่วนผสมที่ดีที่สุดในแต่ละย่านรอบนะครับ แล้วมันเป็นการปลดล็อกที่โรงงานเนี่ยได้ล็อกบางโหมดเอาไว้ รถคันหนึ่งเนี่ย คุณภาพเนี่ยเขาออกมา performance เนี่ยให้ใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ด้วยกฎหมายก็ดีนะครับ หรือว่าการ secure เรื่อง warranty เนี่ยรถของคุณวันนี้วิ่งอยู่อ่ะมันอาจจะมี performance แค่หกสิบ ซึ่งอีก สี่สิบอ่ะมันเป็นสิ่งที่เสียดายที่น่าจะหายไป วันนี้เราเสียเงินเพิ่มในการปลดล็อกแค่นิดหน่อย นะครับ มันจะทำให้คุณเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เอามาใช้ได้และใช้ได้แบบไม่พังนะครับ รู้ไว้วันนี้รับประกันครับ คุณจะไม่โดนหลอก อย่างที่ผมบอกครับการจูนเนี่ยมีหลายเกรดนะครับ เกรดที่หนึ่งเนี่ยเป็นการจูนแบบสำเร็จรูป ผมว่าไซส์เนี้ยหรือเสียบกล่องพ่วงเนี่ยมีหลายยี่ห้อคือเสียบปุ๊บแรงเลยอะแรงแบบ แรงแบบสะดุดอะครับ ใช้แล้วมันรู้สึกเฮ้ยไม่เนียน พวกนี้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท หรือ ไปจูนกับ dyno ไทยที่เป็นช่างไทยทำ ก็ let's say ผมว่าอาจจะอยู่สัก สองสามหมื่นนะครับ ส่วนของเราทำเนี่ยเราทำกับ Max Chip กับ Auto Work เนี่ยราคาเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาท ขึ้นอยู่ความยากง่าย โดยเราจะแบ่งเป็น stage stage หนึ่ง stage สอง stage สาม ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องจูนเฉพาะรถแพงๆ รถซุปเปอร์คาร์ คุณจะขับวีโก้ Honda Jazz Yaris เราทำได้หมด ซึ่งบอกเลยว่าผมสามารถให้คำแนะนำได้ แล้วก็สิ่งที่เราจูนวันนี้เราลองแล้ว มันเปลี่ยนไปจริงๆ แล้วถ้าใครสนใจมาลอง แล้วจูนแล้วแล้วบอกไม่ใช่ผมคืนเงินได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไม่อยากถูกหลอกเรื่องการจูนรถ คุณต้องดูคลิปนี้ และถ้าดูแล้วชอบนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ยังไงครับวันนี้ TNP Channel นะครับ เราจะหาข้อมูลดีๆ มานำเสนอ ข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ และอย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับตอนหน้า วันนี้ไม่อยากถูกหลอกเรื่องการจูนรถต้องดูคลิปนี้ครับ